ก็สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับเกมพืชพระซอมบี้อีกเช่นเคยนะครับผม ก็มาต่อในด่านที่ ยี่สิบสาม นะด่านที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เราไปเล่นนอกนอก เวลานะฮะ ก็ใกล้จะถึงด่านบอสแล้วนะ ดีประมาณ สองด่านสุดท้ายนะครับ ไปกันเลย ด่านนี้ คิว ลบซอมบี้ แปดตัว เราก็เลือกตัวเลยนะ เราก็เอาตัวเท่าที่เรามีนะครับทุกคน ก็ด่าน ก็เหมือนเดิมนะจัดสรร ให้ดี โอเคเราก็วางไปเลยตัวแรก ก็มาแล้วนะครับ ตัวที่สองของด่านนี้ ก็ แช่แข็งเรามาแล้ว โอเค ตุยไปตามระเบียบนะ ก็ตัว แถวที่สี่มา แถวที่ห้ามาด้วย เรียบร้อย แล้วทุ่มไปหมดเลยนะ โหมาสามตัว จัดไปก่อนเลย โอเค อาจจะเงียบๆนิดนึงนะครับ เพราะ เราอาจจะใช้สมาธิประมาณ สองสาม วิแล้วก็ค่อยคิดนะฮะ โอเค ก็ประมาณนี้ โอเค เรียบร้อยนะ รหัสเป็นตัวหนึ่ง ไม่ได้ใช้ผักไว้เลยสักใบหนึ่ง อ้าว ก็โอเคครับ มาต่อกันเลย ก็ไปเข้าใจมาว่ากำจัดซอมบี้แปดตัว ภายในสิบวินะฮะ โอเค ลองใหม่ กำจัดซอมบี้ภายในสิบวิเนาะ ตัวไหนที่มันกำจัดได้ไวบ้าง โอเค ไปกันเลยทุกคน กำจัดซอมบี้ภายในสิบวิ หรือเราจะใช้ไฟฟ้าดี โอเค ตัวที่หนึ่งผ่านไปนะ โอเค ก็ยังได้อยู่นะ หมัดเดียว ข้างล่างมา <laughs> ไฟฟ้าเลยเสียแค่แปดร้อย ข้างล่างมา เปิดประเดิมไปเลย เปิดประเดิมไปอีก โอเค ไปกัน เอ้า ทำไมมันบั๊กโดน โอเค ตุยหมดนะ ผ่านไหม สวย โอเค โอเคก็จบนะ ด่านนี้ ก็ไปต่อในด่านที่สองกันเลย ด่านที่สองใกล้จะถึงบอสอีก แค่ด่านหนึ่งนะ ด่านนี้ไปก็ได้ไปตีกับบอส ตัวที่มันอัพได้เราจะไปอัพที่หลังนะทุกคน เดี๋ยวมันช้า โอเค รักษาแถวบนกับแถวล่างนะฮะตาเมื่อกี้นี้เราใช้ไฟฟ้าเป็นว่าเล่นเลยใช้ไปสองสามรอบ โอเคมีสองแถวนะ เอาวางไม่ได้ โอ้จบละ ลืมดูนะมันเป็นแผ่นไม้โอเคบนมาโอ้ยังไงดี โอเค โอเคหลบได้นะ สวยหล่นหล่นหล่นไปเลย นกตกไปเลย นกโดนเนย เอาไปโดนไฟอีก โอ้โห มือ เพิ่งวางได้ต้นเดียวนะโหโดนกินไปแล้วทั้งล่าง โดนกินไปแล้ว โห ไม่รอดฮะ แล้วก็มาตุยกันอีกรอบหนึ่ง เราน่าจะยืมคิดไปนะว่า ต้นระเบิด มันใช้ไม่ได้กับแผ่นไม้นะฮะทุกคน อะไรไปแทนดีพิมพ์น้ำมันหมวย โอเคมาแล้วครับทุกคน โอเคสองธง แล้วก็วางไปก่อนเลย ตัวที่สามร้อยข้างบนก็มาเป็นเพื่อเป็นสิริมงคลนะ แต่ไม่ค่อยได้ใช้เกมไม่ทัน โอเคก็ต้องใจเย็นๆนะ รอสักครู่ มาแล้วโชว์เบอร์เดิมดิพี่หมัด ต่อยต่อยหน้าต่อยหน้า นี่โดนไปหนึ่ง ก็ ไม่มีอะไรมากนะ เรียบร้อยตัวที่สอง โอเคธงที่หนึ่งมาแล้วนะครับ ก็เอาไปเดิมไปเลย อันที่สองมา เรียบร้อย โอเค เปิดประเดิมไปอีก นกไม่หล่นนะ อืม เกาะอะไร เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะ โอ้โห ไปแล้วหนึ่งพืช พืชไปแล้วหนึ่งตัวนะ สวย ก็เปลี่ยนตัวล่างนะ เป็นพี่ข้าวโพดมาประจำฐาน โอเค หลับไปแล้วนะ ต้นพืช เราก็ใช้ไปเลยนะ ซื้อด้วยหนึ่ง ใช้ไปเลย กดไปเลย กดไปเลยนะ หืม โอเค เหลือประมาณสองแถวนะ สองแถวบริเวณแถวสามกับแถวสี่ ก็ไม่มีอะไรมากนะ เราเก็บไปประมาณ พันสามแล้วตอนนี้ จัดไปเลยบึ้มบึ้ม นี่ โอเค โอเคมาครับ ก็ด่านบอสเป็นด่านสุดท้ายนะ ที่เราแบบจะ เอาชนะแล้วก็ปิดคลิปนี้นะ โอเค มาดูกันเลยนะว่า จะชนะหรือเปล่า โอเค โอเค สามหลอดเหมือนเดิมนะ ตัวนี้ก็ไว้ตรงนี้เลยนะครับ ก็ระวังเบิดระวังระเบิดไม่ได้นะ โอ้ไม่โดน โอ้มึงโดดไปก่อนนะฮะ ข้างล่าง มาทำไม น่าจะหลอดที่สองนี่แหละครับว่าเอ่อ มันจะแดกพืชเราเป็นว่าเล่นนะนะ หาย โอเคโดนไปนัดหนึ่งโดนไปสองนัด โดนไปนัดหนึ่ง โอเคก็เต็มแล้วนะ อืมช็อตบอสไปหนึ่งที โดนไปนัดหนึ่งโดนไปนัดหนึ่งแล้วหลอดเดียวนะฮะตอนนี้ เอาโดนมืออีกแล้ว อืมมือโอ้โห แดกพืช เป็นว่าเล่นเลย ตอนนี้ก็หายหมดฮะ พืชเรา โดนปิงนัดโดนปีก อ่ะให้บีก ให้บีก ให้บีก <laughs> ยังไม่โตอีก โอ้ไม่โดนนะฮะเรียบร้อยโดนไปดิ โดน โอเค ได้ย้ายด่านใหม่แล้วนะทุกคน แล้วมันก็วาร์ปหายไปแล้วก็ไปโผล่ที่ด่านอื่น นั่นไง ก็สู้ต่อไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะจบด่านนะทุกคน โอเคครับ ก็จบด่านบอสมาเปิดด่านที่สามนะฮะ ก็ด่านนี้จะเป็นด่านคาวบอยนะครับทุกคน โอเคครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ผมด้วย ก็สำหรับวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.